โอ้โห อั้ม พัชราภาก็แค่นั่งกินข้าว แต่ออร่าความสวยสาดฟาดมาเต็มเฟรมมากๆ นางเอกสาวซุปตาร์อย่างสาวอั้ม พัชราภานั้น ขอใช้วันว่างๆสุดชิลกับเพื่อนๆในการทัวร์มัมๆร้านอาหารอร่อยๆหลากหลายประเภทมากๆ ทั้งคาวทั้งหวาน ชานมไข่มุก เรียกว่าจัดเต็มสุดๆ คล้ายเป็นวัน cheat day ของเธอเลยทีเดียว หลายคนเห็นแล้วต่างอยากขอเข้าไปร่วมแจมด้วย นอกจากนี้นั้นยังสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับ ที่บังเอิญบังเอิญไปเจอ หลายคนยังแอบตะลึงไปกับความสวยของสาวอั้ม พัชราภา หลังจากที่เธอนั้นถอดแมสออกมา ขณะที่นั่งรับประทานอาหารเป็นลุคแบบเรียบๆ แต่ออร่าพุ่งแรงมาก สวยทะลุเฟรมจริงๆ ภาพเซตดังกล่าวนี้แฟนคลับต่างกดไลค์กันแบบรัวๆ พร้อมกับชื่นชมในความสวยกันยกใหญ่ เรียกว่าโฟกัสกันไม่ถูกเลยทีเดียวจริงๆ